ข่าวดีเฮดังๆ คนที่ไม่มีมือถือแบบสมาร์ทโฟน ไม่มีอินเทอร์เน็ต ใช้บัตรประชาชน ใช้จ่ายเงินโครงการเราชนะ เจ็ดพัน บาทได้แล้ว สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่าน ก่อนจะไปรับชมทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้อง ช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อที่จะไม่ได้พลาดข่าวสารอัปเดตใหม่ค่ะ
สำหรับคุณพ่อคุณแม่นะครับ ฟังอย่างนี้นะครับสำหรับคุณพ่อคุณแม่ที่จะลงเยียวยา ดับเบิลยู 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 ดอท เราชนะ ดอท คอม แต่ว่าเข้าไม่ถึงโซเชียลมีเดียแล้วก็จะไปที่ธนาคารกรุงไทยวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์นะครับ สิ่งสำคัญที่สุดคุณพ่อคุณแม่ครับ คุณพ่อคุณแม่จะต้องมีบัตรประชาชนที่เป็นแบบสมาร์ทการ์ดหรือว่าเป็นแบบใหม่นะครับ บัตรเก่าๆที่เป็นกระดาษแล้วก็เคลือบใช้ไม่ได้นะครับ เพราะอะไรเพราะว่า ต้องใช้บัตรสมาร์ทการ์ดแบบใหม่นี่แหละฮะในการ ไปซื้อของครับ ก็คือคุณพ่อคุณแม่ใช้บัตรประชาชนแบบใหม่นี่แหละครับ ไปซื้อของไปธงไปร้านธงฟ้าไปใช้จ่ายต่างๆนะครับ เงินและการใช้จ่ายจะผ่านบัตรประชาชนนะครับ เพราะว่ากระทรวงการคลังพัฒนาให้แล้วนะครับ มิฉะนั้นแล้วยังมีเวลานะครับ บุตรหลานพาคุณพ่อคุณแม่ไปทำบัตรใหม่ แต่ว่า ลงทะเบียนแล้วก็ไม่ใช่ว่าทุกคนจะได้นะครับ ต้องผ่านการคัดกรองตามหลักเกณฑ์ของกระทรวงการคลังก่อนครับ
โดยนางสาวกุลยาตันติเตมิท ผู้ตรวจราชการกระทรวงการคลัง รักษาราชการแทนผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลัง ในฐานะโฆษกกระทรวงการคลัง ก็ได้เปิดเผยรายละเอียดการเปิดรับลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการเราชนะสำหรับประชาชนกลุ่มที่ต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษนะคะ เช่น ไม่สามารถเข้าถึงระบบอินเทอร์เน็ตได้ ไม่มีโทรศัพท์แบบสมาร์ทโฟน ทำให้ไม่สามารถใช้งานแอปพลิเคชันเป๋าตังได้นะคะโดยประชาชนกลุ่มดังกล่าวนะคะ ก็สามารถที่จะลงทะเบียนได้ระหว่างวันที่ สิบห้า ถึง ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ ธนาคารกรุงไทยจำกัดทุกสาขานะคะ หรือว่าจุดบริการเคลื่อนที่รับลงทะเบียนนะคะ ซึ่งทางกระทรวงการคลัง ก็ได้ขอความร่วมมือจากกระทรวงมหาดไทย กระทรวงสาธารณสุข กระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ดำเนินการร่วมกับทางธนาคารกรุงไทย ในการให้มีจุดบริการเคลื่อนที่เพื่ออำนวยความสะดวกในการลงพื้นที่รับลงทะเบียนให้แก่บุคคลกลุ่มดังกล่าวนะคะ ซึ่งโฆษกกระทรวงการคลังก็ได้กล่าวนะคะว่าสำหรับประชาชนในกลุ่มดังกล่าว ขณะนี้ก็อยู่ระหว่างการนำเสนอคณะกรรมการกลั่นกรองการใช้เงินกู้ตามพระราชกำหนด ให้อำนาจกระทรวงการคลังกู้เงินเพื่อแก้ไขเยียวยาปัญหาและฟื้นฟูเศรษฐกิจและสังคมที่ได้รับผลกระทบจากการระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า เพื่อนำเสนอต่อคณะรัฐมนตรีนะคะ โดยในเบื้องต้นนะคะ ประชาชนกลุ่มดังกล่าวนะคะ ก็จะต้องนำบัตรประชาชนแบบสมาร์ทการ์ดนะคะ ไปใช้ประกอบการลงทะเบียนขอรับสิทธิ์ในโครงการ โดยต้องพิสูจน์และยืนยันตัวตนในการเสียบบัตรประชาชน ผ่านเครื่องรูดบัตรอิเล็กทรอนิกส์นะคะ พร้อมกับกำหนดรหัสผ่านนะคะ ได้ที่สาขาของธนาคารกรุงไทย หรือว่าจุดบริการที่ทางธนาคารกรุงไทยกำหนดนะคะ ทั้งนี้นะคะ ประชาชนที่ผ่านการคัดกรองคุณสมบัติ และก็ได้รับอนุมัติวงเงินสิทธิ์ ก็จะได้รับวงเงินสิทธิ์สนับสนุนเป็นรายสัปดาห์จำนวนไม่เกิน สามพันห้าร้อย บาทต่อเดือน เป็นระยะเวลา สอง เดือนนะคะ โดยสามารถใช้จ่ายวงเงินผ่านบัตรประจำตัวประชาชนได้เลยนะคะ สรุปนะคะ กลุ่มคนที่ไม่มีสมาร์ทโฟนนะคะ ไม่มีอินเทอร์เน็ตนะคะ ก็จะต้องไปลงทะเบียนรับเงินเยียวยาเราชนะที่ธนาคารกรุงไทยได้ทุกสาขานะคะ ถ้าพ่อแม่พี่น้องคนไหนนะคะ ผ่านการคัดกรองสิทธิ์นะคะ และก็มีสิทธิ์ได้รับเงิน เจ็ดพัน บาทนะคะ เงินก็จะเข้าให้ในบัตรประชาชนนะคะ พ่อแม่พี่น้องก็สามารถนำบัตรประชาชนไปใช้จ่ายในการรูดซื้อสินค้าได้นะคะ ซึ่งการไปลงทะเบียนที่ธนาคารกรุงไทยนะคะ ทางธนาคารกรุงไทยนะคะ ก็จะให้พ่อแม่พี่น้องนะคะกำหนดรหัสผ่านในบัตรประชาชนนะคะ ซึ่งบัตรประชาชนก็จะต้องเป็นแบบสมาร์ทการ์ดเท่านั้นนะคะ พ่อแม่พี่น้องคนไหนนะคะ ที่ยังไม่มีบัตรประชาชนแบบสมาร์ทการ์ดนะคะ ก็ให้ไปทำบัตรประชาชนใหม่นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ทางช่องของเราก็ขอนำเสนอข่าวแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านที่รับชมรับฟังในคลิปนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ